โอ้โห วันนี้ต้องบอกว่า ครบทุกรสชาติเลยครับ สำหรับป่าตองคอมแบทประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนครับฝีมือของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่พร้อมทีมงานครับ โอ้โห สามคู่ที่ผ่านมานี่สนุกเร้าใจแฟนมวยครับ อ่ะ มาถึงคู่ที่สี่ของรายการครับ ชาลีกับณัฐพลครับ เมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ครับ อายุ สามสิบสาม ต่ออายุ สิบหก ครับ โอ้โห คนละครึ่งเลยครับ ชาลีนั้น สิบเก้า ไฟท์ครับ ชนะ สิบเอ็ด แพ้ เจ็ด เสมอ หนึ่ง โอ้ เท่ากันเลยครับ สถิติณัฐพล สิบเก้า ไฟท์ครับ ชนะ สิบสาม แพ้ หก ยังไม่เสมอใครครับ เอาละครับ คู่นี้จับตาดูครับ ฝรั่งเศสกับไทยนะครับ อือหือ ชาลีนั้นพักและฟิตซ้อมที่ค่ายเพชรหนุ่มน้อยครับ ในขณะที่ณัฐพลนั้นซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยโยธารักษ์มวยไทยครับ เป็นนักชกจากกระบี่นะครับ เจ้าชาลีนี่ต้องบอกว่าครบเครื่องนะครับ ในขณะที่ณัฐพลนั้นเข่าเหนียวแน่นครับ รูปร่างนั้นชาลีนั้น ดูอย่างหนาเลยครับแต่ณัฐพล เด็กคนนี้นี่มาโชว์ฟอร์มที่ป่าตอง สนามมวยป่าตองไว้หนึ่งครั้งนะครับ วันนั้นนี่เป็นฝ่ายชนะ เจ้าเพชรลีลาครับ แต่ชาลีนี่แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ เป็นอีกคู่ที่น่าติดตามครับ ป่าตองคอมแบทครับทุกค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับ ทีมงานของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยมังกรใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนั้นตอนนี้มีคิวสองวันครับ วันพฤหัสบดีกับป่าตองไฟไนท์นะครับ ช่องห้าถ่ายทอดสดแล้วก็ ค่ำคืนวันอาทิตย์ครับกับป่าตองคอมแบทนะครับ วันพฤหัสนั้นช่องห้าถ่ายทอดสดวันอาทิตย์นั้นถ่ายทอดทางช่อง YouTube Petchnumnoi Official ครับ วุฒิวัฒน์ชุมคุณนะครับเป็นกรรมการผู้ว่าบนเวที อ่านี่ครับ หัวหน้าค่ายโยธารักษ์มวยไทย
อ่าบังหนุ่ยบังหนุ่ย
อืมอืม ต้องบอกว่าทำมวยแข็งแรงแข็งแกร่งนะบางหน่วยเนี่ย โยธารักษ์มวยไทยนี่ต้องบอกว่าเป็นมวยเป็นค่ายมวย ที่ที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดภูเก็ตนะ
ครับผม
มีหลายคนนะครับที่พระสีเสื้อโยธารักษ์มวยไทย
เริ่มเริ่มมาตั้งแต่เพชรวันลบคือลูกชาย
สร้างชื่อเสียง อ่า
ทำลูกชายก่อนเพชรวันลบแล้วก็มาทางด้านรุ่งกิจ
อืม
อ่าตอนนั้นนี่
เพชรวันลบนี่เป็นลูกชายบางหน่วย
อ่าลูกชายครับตัวใหญ่มาก
โอ้แต่ตัวตัวใหญ่มากนะครับ
คือตอนเด็กๆแกตัวเล็ก
<laughs> แม่พอได้ออกกำลังกายได้ซ้อมมวยนี่
ใช่ครับได้เครื่องบำรุง
ใช่ครับ ครับณัฐพล ณัฐพลนี่มา เบียดเข่าเอาชนะคะแนนเพชรลีลาจำได้ไหมแข็งแรงแข็งแกร่งนะ
อื
โอ้โห
ม
เอาละครับโอ้โหต่อยในเกมของตัวเองแต่เจอเหลี่ยมของชาลีครับโอ้โห
คู่นี้เป็นการชิงแชมป์ ป่าตองคอมแบทลีกครับในพิกัด
อืมอืม
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์
อืมต่อให้นะ
อ่า
ชาลีต่อให้นะ
นักชกฝรั่งเศสครับคือต่างชาติเดี๋ยวนี้แข็งแกร่ง
โอ้โห อ่ะ เอาเอา
แล้วก็บอกว่าการลีนของร่างกายนี่ต้องบอกวิทยาศาสตร์การกีฬาหลายๆอย่างครับที่นักชกทำให้นักชกต่างชาติแข็งแกร่งขึ้นมาแบบผิดหูผิดตา
อืม พยายามจะดิสเบรกแล้ววางซ้ายครับชาลีตบด้วยฮุกซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งขวาณัฐพลเบียดเข้ามา อือหือ ณัฐพลนี่หัวใจแกเกินร้อยนะ
อ่า
อ่า ชาลีถีบขวาไว้
ประเภทหัวใจครับอืม
อายุสามสิบสามนะชาลี
อ่า
ณัฐพลนี่สิบหก
อู้แต่ว่ามาแกออกหนักๆแรงๆครับ คือสามสิบสามนี่คือไม่ใช่
อ่า
ปัญหาของต่างชาตินะฮะ
ใช่ครับ
อืม แม่
สามสิบสามนี่อยู่ในวัยแข็งแรงแข็งแกร่งเลยครับ
อ่าเขาบอกว่าชีวิตเริ่มต้นที่ตอนสี่สิบ
สี่สิบครับต่างชาติ
<laughs> อ่าแกพูดนี่เป็นไม่รู้เป็น
ไม่ไม่เป็นเรื่องจริงครับเพราะต่างชาตินี่
อืม
เขาจะบอกว่าชีวิตเขาเริ่มต้นตอนสี่สิบ นะครับแต่คนไทยนี่ยี่สิบ
อืม
คนไทยนี่สิบแปด ยี่สิบนะครับ
ต้อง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 สปีดหลายๆอย่างนะครับอ่า
อ่า
โอ้แต่ว่าบนเวทีนี่แม่ใส่กันมันหยดเลยครับ
โอ้ย อืมอืม
อืม แม่คู่เมื่อกี้นี่ต้องบอกว่าบีบหัวใจเลยนะพี่อ้นนะกรรมการสามหนุ่มสามมุมครับ
โอ้โห ต้องชื่น ชื่นชม
อืม
การทำงานของกรรมการที่นี่ผมกล้าการันตีได้ว่าที่นี่นั้นบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับอ้าวชาลีพยายามจะกดลงมาตีครับ
อืม
มา คนละดอกคนละทีโอ้ยพยายามจะหักเขาครับชาลี
อ่า
เออ
เขาเราหล่นครับ
อืม เอาละครับอย่างที่เอฟบอกแล้วว่าอยู่ที่การยืนระยะครับ เออเอาแข้งซ้ายของณัฐพล
เด็กสิบหกครับหัวใจ้เกินร้อยครับ
โอ ย ชาลีก็โต้โดยซ้ายคืนเหมือนกันครับคนละดอกคนละทีหมดยกครับ มาดูภาพช้าครับ จังหวะตีด้วยขวาของณัฐพลเจอขวาสวนครับคนละดอกคนละทีนะครับแล้วนี่ครับพยายามจะกระชากเหลี่ยมนะครับหักพวงมาลัย โอ้โหสงครามเข่าเกิดขึ้นครับชาลีกลัวที่ไหนครับ จังหวะอัดด้วยแข้งขวาเจอหมัดขวาของณัฐพลพยายามจะโต้ด้วยแข้งขวาครับณัฐพลแต่ยังวืดนะครับ แล้วล็อกใน แล้วดูจังหวะกระชากเหลี่ยมนี่ครับแต่ตัวเองโอ้ อ่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับแข้งซ้ายของณัฐพล โอ้แลกกันมันครับ
Ladies and gentlemen, it's so nice competition Web Championship PATONG Combat League is with one hundred thirty-five pound เอาละครับคู่ต่อไปก็เป็นการชิงแชมป์ป่าตองคอมแบทลีกครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับชลวันสอศักดิ์ใต้ จากสงขลาครับเจอกับหนุ่มป่าหลายอีเกิลเบียด muay thai ครับนี่น้องชายของทางด้าน หนุ่มพังงาและก็ขอบคุณครับมิสไลล่าครับจากออสเตรเลีย Thank you very much.
ยกที่สองครับ เอาละครับณัฐพลประเภท เดินหน้าแล้วครับท้าดวลชวนแรกชาลีก็ไม่สนครับ เอาจังหวะวงในชาลีพยายามจะไล่แขนแล้วนี่ครับโอ้พยายามจะกระชากเหลี่ยมครับชาลีแต่ตัวเองนั้นเสียหลัก ยิ้มเขินๆครับณัฐพลถีบซ้าย โอ้โห แลกกันมันเลยครับคู่นี้
ต้องบอกกันนี่แหละครับวัดกันที่การยืนระยะอีกคู่ครับ โอ้โหครับ เด็กมันไม่กลัวครับอืมโอ้แต่ว่าออกหมัดขวาและจิ้มด้วยซ้ายครับ อ่า ณัฐพลครับ เด็กหนุ่มใจเกินร้อยครับ
ขวามาขวาคืนครับวงในคนละดอกคนละที แล้วพยายามจะขวางหน้าครับณัฐพลโอ้ชาลีแขนแกแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ จังหวะไล่แขนนี่ เอาละครับอยู่ที่การยืนระยะอย่างที่เอฟบอกเลยครับ
อ่าขยับขยับล็อกไล่แขน อ่าวงในครับอ้าว อ่าคุณมาผมไปคุณมาผมไปครับ เสือเข่าด้วยกันครับ โอ้โหแกมีศอกมาเสริมครับ ชาลี
อืม เอา พยายามจะไล่แขนแล้วครับ จังหวะขวางหน้าชาลีพยายามจะปักด้วยศอกครับ ณัฐพลขยับเข้ามากระแทกหมัดเย็บซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งขวาชาลีวางซ้ายโต้ขยับทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วล็อกใน ณัฐพลตีชาลีตี
มา โอ้จังหวะนี้ปล่อยตัวออกมาครับณัฐพลครับทำได้ดีเลยครับอืม อ้าว เด้งครับมาอ้าวเด้งแล้ว
อืม เบียดไปเรื่อยครับณัฐพล
โอ
โอ้ยศอกขวา
้ย
ชาลีเลือกจังหวะได้ดีครับอ้าว
เอาละครับศอกขวาแล้วเสียบซ้ายครับอืม
อ้าวมวยเข่าจะแก้ด้วยมวยศอก ล็อกใน พยายามจะปักศอกเจอศอกสวนอ้าวคนละดอกคนละทีครับคุณมีผมก็มีครับศอก
โอ้โหครับ มา อ้าวน้องมาน้องน้องพี่คืนครับอืม
โอ้โห เอาโอ้โหเข่าขวาไหล่แขนกดแขนเอาตีด้วยขวาเจอขวาสวนครับพยายามจะสวนด้วยศอกเอา
โอ้โหครับหายใจรดต้นคอครับหายใจรดต้นคอครับอ้าว
ล็อกใน โอ้โห
อื มประเภทมือเหนียวแน่นเนิบครับณัฐพลอุ้ยเจอศอกครับศอกสั้นๆเลยครับ
โอ้ไม่สนครับ บดไปเรื่อยตีไปเรื่อยครับอ้าวเจอเหลี่ยมครับ อืม อ้าวว่าต่อเดินต่อลุยต่อครับ อ่า
เด็กคนนี้ครับ หัวจิตหัวใจเกินร้อยครับ
โอ้โหน่าจับตาดูเลยครับเด็กคนนี้ณัฐพลหมดยกครับ เดินหน้าลุยเลยครับณัฐพลดูครับชาลีพยายามจะตั้งแขนนะครับตั้งแขนแล้วพยายามจะถอดมาฟันครับดูครับนี่ครับพยายามจะถอดมาปักด้วยศอกซ้ายปักด้วยศอกขวา มาแต่ณัฐพลแกไม่สนครับล็อกในได้ เหน็บไปเรื่อยครับแล้วได้จังหวะนี้มีลูกเด้งลูกเสียบนะครับ อืมแล้วนี่ครับศอกขวาของชาลี อืมก็อย่างที่บอกแล้วครับมวยเข่าต้องแก้ด้วยมวยศอกแต่โอ้โหมวยเข่าอย่าคิดว่าไม่มีศอกนะครับณัฐพลก็มีครับ อ่าอยู่ที่การยืนระยะนะครับน่าพิสูจน์นะครับคู่นี้ว่าใครยืนระยะมั่นคงกว่ากัน
เอาละครับ เด็กสิบหกครับมันมาใจเกินร้อยครับ พูดถึงแฟนมวยก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะพี่อ้นนะตอนนี้คือต้องบอกว่าเดือนนี้นี่
อ่า
low season สุดๆเลยนะครับ
อืมอืม
แต่บนเวทีนี่ร้อนระอุทุกคู่เลย
โอ้โห มันทุกคู่เลยครับวันนี้
อ่า
อ่า เอาว่ากันต่อครับ อ่าณัฐพลเดินต่อทันทีครับทิ้งด้วยหมัดและเติมด้วยแข้ง ขยับเข้ามาชาลีถีบไว้ ณัฐพลเบียดเข้ามาวางซ้าย อ้าวขยับอ้าวล็อกในปักด้วยศอก ปักด้วยศอกครับชาลี
มาอ้าว โอ้โหครับอืม แม่แกพยายามจะขวางพยายามไม่ให้เกาะนะ แต่ว่าณัฐพลนี่ก็แบบตื้อเหลือเกินครับเด็กคนนี้ตื้อเหลือเกินครับ
โอ้แล้วดูจังหวะเหลี่ยมตีของแกครับแม่พยายามจะปักศอก อ่า อืมต้องบอกว่านี่แหละครับมวยเข่าอาชีพครับ ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองเติมด้วยแข้งซ้ายครับชาลีณัฐพลเบียดเข้ามาชาลีพยายามจะถีบไว้แล้วปักศอกอ้าวเจอศอกสวนล็อกในได้ณัฐพลล็อกได้หมุนเหลี่ยมตีชาลีก็พยายามจะโต้แต่โอ้โหเจอยัดไส้ครับ นี่ครับชาลีชาลีตีด้วยขวาเจอยัดไส้ด้วยซ้ายตีด้วยขวาอ้าวพยายามจะใช้เหลี่ยมครับ
มาในนี่แกเหนียวแน่นหนึบเลยครับ เจอถีบหน้าครับ อ้าว โอ้โห
โอ้โหจังหวะกระแทกหมัดยับซ้ายของณัฐพล ยังคงเดินต่อครับชาลีหัวด้วยซ้ายคืน ล็อกในได้ ตี
มาคู่นี้นี่อ้าวสับด้วยศอกครับ โอ้โหครับ
โอ้
คุณมาผมไปคุณมาผมไปแหละครับ
โอ้ หัวจิตหัวใจของแกครับ อ่าต้องชื่นชมเลยครับอือหือ เดินต่อครับณัฐพลโอ้โหชาลีพยายามจะ สกัดด้วยหมัดและลูกถีบครับ ณัฐพลไม่สนอาชาลีกระโดด้เข่าลอยใส่
โอ ย อ้าววงในวงในวงใน อย่าหมดอย่าย่นอย่ายุบทั้งคู่นะครับ อู้ยัดไส้
อุ้ย
อ่าพยายามจะคืนด้วยศอกครับ
อืมเอา
ชาลีก็ครบเครื่องดีเหลือเกิน
เอา
อ้าว
โอ้โหดูกับจังหวะไล่แขนและตีของณัฐพลชาลี
แม่ ก็ตีตามเสียงเชียร์เลยครับตีตามเสียงเชียร์เลยครับ
อืม โอ้โห อ่านี่ครับประเภทปอดใหญ่ปลายแรงครับณัฐพล ยังคงเบียดเข้ามาชาลีโอ้พยายามจะโต้ด้วยแข้งแต่พยายามจะถีบสกัดครับแล้วจังหวะเสียบ อ้าวเจอเข่าของณัฐพลณัฐพลล็อกในชาลีพยายามจะตั้งแขนสู้ครับแต่โอ้โหดูจังหวะไล่แขนของแกครับแล้วตีด้วยขวาครับ
โอ้โหครับสุดๆไปเลยครับสุดๆไปเลยหนึ่งสองมีแข้งซ้ายครับชาลีแล้วก็สับด้วยศอกครับอ้าวโดนล็อก กดมายัดไส้ อืมเวียงเวียงหักทุ่มแม
โอ้โห่ ตะครุบกบเลยครับดอกนี้ของณัฐพล ชาลีทำได้ดีครับณัฐพลเดินต่อขยับวางแข้งชาลีโต้ด้วยซ้าย ณัฐพลเบียดเข้ามาอ้าวล็อกในตีด้วยขวา ตีด้วยขวาพยายามจะสวนด้วยซ้ายโอ้โหเจอยัดไส้ครับ โอ้โหเดือดอีกคู่ครับ
โอ้โหครับไม่หยุดเลยครับ
มาดูครับจังหวะล็อกในแล้วกระชากเหลี่ยมหมุนตีครับชาลีก็โต้ด้วยขวา แล้วยัดไส้นี่ครับณัฐพล ชาลีพยายามจะขวางหน้าครับณัฐพลกระแทกหมัดยัดซ้าย โอ้โห แล้วนี่ครับจังหวะยัดไส้ของณัฐพลครับ ชาลีก็ตีด้วยขวาคืนเหมือนกันครับ แล้วจังหวะเด้งด้วยขวาครับ โอ้โหดูครับ แลกกันมันจริงๆครับคู่นี้ ยังเหลือเวลาอีกสองยกนะเอฟ
อีกสองยกที่เหลือครับ
ว่ากันต่อครับยกที่สี่ครับยังมีเวลานะครับ แพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬาแต่อยู่ที่ใครจะต่อยในเกมของใครครับชาลีวางซ้ายณัฐพลวางซ้ายโต้โต้ด้วยขวาคืนครับชาลีและพยายามจะถีบ อ่า ณัฐพลขยับเจอถีบ
เอาละครับ ผ่านมาสามยกนี้ต้องบอกว่าสุดมันเลยครับอ่า มา ชาลีนี่อาศัยลูกยาวๆครับแต่แม่เจอแข้งซ้ายเหมือนกันครับ วงในใครตีใคร พยายามจะขวางครับเจอเสียบสู้ โอ้เด็กมันไม่กลัวครับแล้วก็ไม่ยอมด้วยครับ
โอ้โห เรื่องหัวใจนี่เกินร้อยครับอ้าวตีด้วยขวาชาลีพยายามจะโต้ด้วยซ้ายนะครับ แข่งซ้ายมาครับณัฐพล ชาลีโยกขยับณัฐพลเบียดเข้ามาชาลีทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองครับ ณัฐพลขยับเจอทีบ
และไม่มีเกียร์ถอยนะณัฐพลเนี่ย ประเภทเกียร์เดียวครับ
อ่า ล็อกในได้ล็อกในได้ไล่แขนโอ้ย ชาลีพยายามจะตั้งแขนสู้ครับ ณัฐพลเบียดเข้ามา สายมาเจอสายคืนขยับที่ครับชาลี
แข้งซ้ายครับชาลี พยายามจะกดไว้เสียบมา แต่ว่าเสียงเชียร์ณัฐพลนี่เสียงเชียร์นี่ดังเหลือเกินครับ
โอ้โหดูครับแกตีได้ทุกท่านะครับ อ่าแต่ชาลีก็โต้ก็สวนเหมือนกันครับ เอาล็อกในตี
โอ้โห มันหยดติ่งเลยครับมันหยดติ่งเลยครับ
โอ้โห
อ้าว เล่นฐานล่างเจอหมัดหนึ่งสองแล้วแข้งซ้ายครับตบด้วยหมัดฮุกอ้าวเกิดอะไรขึ้นครับ
อ่า
แม่ยังกันฟันครับ
โอ้โหฟันยาง
เมากาดเมากาดเมากาด
อืมฮึ ต้องชื่นชมทั้งคู่ครับอีกคนหนึ่งที่อายุสิบหกนะครับ
อืม
เเด็กไม่กลัวครับ ในขณะที่ชาลีนี่สามสิบสามแต่ยังแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ
โอ้โหครับ
อ่า อยากเข้ามาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองวางแข้งซ้ายเจอฮุกซ้ายอ้าวล็อกในได้ชาลี ชาลีชาลีไล่แขนตีด้วยขวาเจอขวาสวนเอาณัฐพลณัฐพลไล่แขนชาลีตีด้วยขวาเจอขวาสวนครับเอาโอ้โหมันจริงๆครับ
มา โอ้โหแย่งกันเลยครับแย่งกันตีครับแย่งกันเสียบครับ
อืม โอ้ต้องชื่นชมครับคู่นี้แลกกันมาตั้งแต่ยกแรกเลยครับเอาณัฐพลเบียดเข้ามาล็อกในชาลีพยายามจะเสียบซ้ายสู้ณัฐพลตีด้วยขวาเอาชาลี
อืม มาพยายามจะเหวี่ยง
พยายามจะ แม่พยายามจะใช้เหลี่ยมนะครับ มาดูภาพช้าครับ จังหวะหวดขวาของชาลีและทิ้งด้วยหมัดขวาครับ และตีด้วยขวา ณัฐพล ชาลีเสียบด้วยซ้ายณัฐพลเด้งด้วยขวา โอ้แลกกันมันเหลือเกินครับ พยายามจะกดแขนแต่นี่ครับเจอหมัดของชาลี ชาลีวางซ้าย ออกใน ฟันด้วยศอกขวาครับ พอรู้ว่าคู่ต่อสู้ ฟันยางร่วงนี่แกขอโทษแต่นี่ครับเจอความแข็งแรงแข็งแกร่งของชาลีครับ อืม
นะครับมาดูกันที่อันห้าครับอือ แม่ ต้องบอกว่ายังพูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะพี่อ้นนะ
โอ้โหยังคู่ขี้สูสีครับอย่างที่ผมเรียนแล้วครับว่าอือ แลกกันมันครับ มีดีกันคนละอย่างนะครับขอบในนั้นเป็นของณัฐพลแต่ความแข็งแรงแข็งแกร่งนี่ แม่ชาลีนั้นไม่เป็นรองครับ
ชาลีได้ลูกหลากหลายความหลากหลายของชาลีครับ
โอ้โห อือหือ เอาละครับอยู่ที่ ยกสุดท้ายครับสามนาทีที่เหลือนะครับว่าเกมจะเป็นของใครครับ สามนาทีที่เหลือครับ ณัฐพลเดินหน้าต่อทันทีแล้วครับพยายามจะวางซ้ายหน้าเจอขวาสวนซ้ายมาขวาคืน หลอกนายพยายามจะปักศอกเจอศอกสวนครับเอาละครับจังหวะไล่แขน ชาลีโต้เหมือนกันครับนายพลตีชาลีกระชากเหลี่ยมแล้ววางแข้ง
มา พี่ชาลีก็พยายามพยายามไม่แลกเข่าเลยนะเพราะว่ารู้นี่ณัฐพลนี่ตีถึงเช้าเลยครับ
อืม
<laughs>
ณัฐพลขยับมาชาลีทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง วางซ้ายเจอขวาสวน หลอกใน ตีครับณัฐพล เอา
ล็อกล็อกล็อก
ล็อกตี อ่า โอ้โหจังหวะวางซ้ายของณัฐพล อ่าณัฐพลวางซ้ายเจอขวาสวนครับ อือหือ ชาลีพยายามจะถีบไว้ ตีด้วยขวา ตีด้วยขวาตีด้วยขวาโอ้โหเอาแล้วครับคนละดอกคนละทีครับวงใน
มาสุดมานโอ้ยยัดไส้ครับ
โอ้ย อ่า จังหวะยัดไส้เอา อือหือ อ่า ต้องบอกว่าไม่ดีกันคนละอย่างเลยครับ อือหือ
โอ้โหครับสุดๆไปเลยครับสุดๆไปเลยครับอ่า
อ้าว โอ้โห ขยับทีบก็ชาลี
อืม อ่าเดินเสียบซ้ายครับชาลีอ่าณัฐพลก็โต้ด้วยเข่าขวาครับ อ่าขวางหน้าแล้วก็มีสับด้วยศอกครับอ้าว โอ้โห
โอ้โห อ่า อ่า ขยับพยายามจะถีบซ้ายครับณัฐพลชาลีวางแข้งขวาโอ้โหเจอแข้งซ้ายสวนอ้าววงใน ตีด้วยขวาครับณัฐพล ชาลีพยายามจะบิดเหลี่ยม ณัฐพลปักด้วยศอกขวาตีด้วยขวา
โอ้โหครับสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยครับ
อืม ขยับเอาแล้วครับจังหวะวางซ้ายเจอซ้ายสวน อ่าล็อกในได้ อือหือโอ้โหยังหวะยัดซ้ายครับแม่
แกมีลูกยัดไส้ครับณัฐพล
โอ้โห
ตอนนี้นี่โบกกันสลอนครับโบกกันทั้งสองข้างเลยครับ
อือหือ อืม โอ้พยายามจะเตะซ้ายเตะขวาชาลีเจอซ้ายสวน
อ่า
โอ้แลกกันมันเหลือเกินครับ แพ้ชนะไม่เป็นไรครับโอ้ต่อยได้สะใจแฟนมวยอย่างนี้ครับแม่ต้องบอกว่ามีคิวบ่อยแล้วครับ ล็อกใน
เอาละครับช่วงเวลาที่เหลือครับ
อือหือ ปลายยกสุดท้ายแล้วครับ
ไป ไปไหนครับไปไหนครับ
อือหือ เอาขยับ พยายามจะโต้วางขวาครับ ล็อกโอ้ยปักด้วยศอก อ่า หมดห้ายกครับโอ้โหยอดเยี่ยมครับ อ่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมของทั้งคู่เลยครับต้องชื่นชมครับ อ่าแพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬาครับ โอ้ทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่ครับสุดยอดทั้งคู่ครับ มาดูครับจังหวะวางซ้ายครับของณัฐพล อ่า แล้วนี่ก็พยายามจะเสียบซ้ายเจอศอกขวาสวนเอาเสียบด้วยเข่าขวาครับชาลีเสียบด้วยซ้ายณัฐพลตีด้วยขวาชาลีตีด้วยขวาครับ แลกกันคนละดอกคนละที แล้วนี่ครับลูกยัดไส้นี่ครับโอ้โห อ่า เบียดมาตีซ้ายมาขวาคืน แล้วปักด้วยศอกครับ ณัฐพล แล้วจังหวะกดลงมานี่ครับจังหวะยัดซ้ายนี่ยัดไส้อย่างนี้ครับโอ้โหทำได้ดีครับอือ อ่า โอ้แต่ปักศอกขวาสวนของชาลีนี่ก็อันตรายเหมือนกันครับ
Ladies and gentlemen, after five round is action, and the referee give the same score, give the winner forty-nine and forty-eight. The winner by unanimous decision, and the winner, the champion, Blue Corner. And congratulations again for the new champion Natthaphon Yotharak Muaythai.